พี่สาวพี่สมานนะครับวันนี้ก็มาแจ้งเจตนารมณ์แล้วนะครับ คนจนผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งฮะ เห็นงานเดินช้าสงสารน้องนะครับ นี่เยอะครับแต่วันนี้บริจาค ค่าแมคโครนะครับสงสารน้องสงสารทีมงานนะครับว่า มันสวยขึ้นทุกวันแล้วมันทำไมไม่เสร็จสักทีก็เพิ่งรู้นะครับว่าผมไม่มีตังค์ทำผมใช้ใจทำ แล้วก็ได้รับแรงสนับสนุนจากคนไม่กี่คนครับ ก็มาแสดงเจตนารมณ์ให้ใช้แมคโครนะครับ5 ชั่วโมงนะครับ5 ชั่วโมงนะครับจะเริ่มกันที่5 ชั่วโมงนะครับที่จะทำงานทำห้องน้ำทำบ่อเลี้ยงกบเลี้ยงปลานะครับ
ทีนี้เขาทำไว้ก็ไม่ต้องกลับ
ลุงต้นกลุ่มนี้ทำอะไรลุงต้น
หักกิ๊บเหน็บไอ้ยางครับ
หักกิ๊บเหน็บยางแล้วลุงต้นจะไปทำอะไรเนี่ย
ต่อยาง ต่อยางครับ
ต่อยางลุงต้นต่อยางก่อนแต่ว่าหัวหน้าจะเอาไปทำอะไรแล้วแต่หัวหน้าเนาะ
ไปจะปลูกผักบนนี้เนี่ยเลื้อยขึ้นไป
สงสัยใช่ไหม
สงสัย
สงสัย
แล้วต้นแค่สงสัยทำจริงนะเนี่ยเอาจริง
ต้นแค่สงสัยครับ
ก็ลักษณะมันไปงั้นแล้วอะ
แต่อันนี้หน้าบิดหน้าเบี้ยวหมดแล้วฮะ
โอ้ยเจาะให้มันตรงๆได้ครับ
เออมันมากึ่งกลางเนี่ย
ไม่เป็นไร ก็กำลังเปลี่ยน ไปทุกวันในทางที่ดีขึ้นชัดเจนขึ้นนะครับ ตรงตามนโยบายของ ผู้ที่จะสงเคราะห์ให้ความช่วยเหลือนะครับหรือเจ้าของทุนนะครับที่เขาจะส่งเสริมในเรื่องของการเกษตรอินทรีย์นะครับ เราทำโครงการรอนะครับเราไม่ได้เขียนโครงการรอนะครับ ในสิ่งบางอย่างที่เรียกว่าต้นทุนนะครับความน่าเชื่อถือเราเริ่มที่ตัวเราเราเริ่มพัฒนาที่พวกเราเอง เราชนพื้นถิ่นไม่เริ่มแล้วใครจะเริ่มครับ ดังนั้นวันนี้ผมมีคนวังโป่งที่ตื่นแล้ว จากความเข้าใจในเรื่องของศาสตร์พระราชาและทฤษฎีพอเพียง ที่ผมเล่าสู่ฟังถ่ายทอดให้ฟัง จากพ่อหลวง ให้พวกเขาได้รับรู้รับทราบถึงความเป็นจริงและความหมายตรงจากคำว่าเกษตรอินทรีย์จากคำว่าพอเพียงจากคำว่าศาสตร์พระราชา ให้พวกเขาได้รับรู้รับทราบว่าสิ่งที่มีค่าคือการใช้ถ้าไม่ใช้แปลว่าไม่มีค่า วันนี้พวกเขามารวมตัวกันโดย ความเข้าใจ ที่จะต้องชัดเจนที่จะต้องเข้าใจเป็นลายลักษณ์อักษร นะครับแล้วก็ร่วมอุดมการณ์ด้วยกัน แล้วพบกับคนวังโป่งที่วังโป่งครับ นี่ก็รถสมาชิกนะครับที่เอาเครื่องไม้เครื่องมือมาช่วยนะครับบางคนก็ ตั้งแต่ปั๊มนะครับท่อแป๊บนะครับใครมีอะไรก็เอามาช่วยกันนะครับที่ไม่ใช้เรารับหมดนะครับ ทุกอย่างที่มีมานะครับอย่างแป๊บอย่างเงี้ยครับแป๊บเก่าเอามาต่อ ใครมีก็เอามาช่วยกันนะครับ ก็ให้น้ำใช้ได้นะครับและให้งานเดินต่อได้ ก็ หยุดงานโซนนี้นะครับ เราก็ไปทำโซนนู้นก่อนนะครับเพราะต้องให้น้ำวิ่งไปขึ้นแทงพักก่อนให้พอก่อน แล้วค่อยเอาท่อออกนะครับ จะพบกันที่วังโป่งครับปีใหม่นี้นะครับ สมานฟาร์มแคมปิ้ง วันนี้ก็ ช่วงเช้านะครับก็ร่วมงานกันปรับภูมิทัศน์นะครับแล้วก็เตรียม สถานที่ที่จะใช้ ในการ เพาะชำกล้าไม้นะครับ แล้วก็หลังจากตอนบ่ายนะครับตอนบ่ายเราก็จะทำการประชุมกันนะครับแสดงจุดยืน นะครับรับรองสิทธิ์ของตนเองนะครับเพื่อให้รู้ว่าตนเองทำอะไร แล้วก็สิทธิสภาพ ที่จะร่วมดำเนินการด้วยกันเนี่ยคืออะไร แล้วก็ เข้าใจถึงเรื่องของ การรับสิทธิ์นะครับแล้วก็เงื่อนไขการร่วม โครงการนะครับด้วยกันว่าเราจะต้องทำอะไรนะครับ เราจะเป็นผู้ที่ทำรอนะครับเราจะไม่เป็นผู้ที่นอนรอ แล้วพบกับคนวังโป่งที่ตื่นแล้วที่วังโป่งครับ
วันนี้การทำงานที่สมานฟาร์มวันนี้นะคะ
เข้ากับตัว20 20เป็น40เป็น70 70คูณ70เนาะ นะ นั่นเหมือนกัน โอเค30 20
เอาหญ้าไปใส่บ่อหมักปุ๋ย
มันบังด้วยมันบังมันขวางทาง
เอาหญ้าไปทำอะไรกันคะ
เอาหญ้าทำปุ๋ยจ้า ทำปุ๋ยหมัก
บ่อหมักปุ๋ยนะคะ แล้วพบกันที่วังโป่งค่ะ
ปุ๋ยทำไร
เอาน้ำใส่ถังค่ะ
น้ำใส่ถังแล้วเอาน้ำใส่ถังทำไมอ่ะ
ลดผักค่ะ
เตรียมรดผักตอนเย็นเนาะ ผสมอะไรไหมใส่น้ำหมักเนาะ
ใส่น้ำหมัก ผสมค่ะน้ำหมักค่ะ
โอเค น้าปุ๋ยนะครับก็กลับมาแล้วนะครับไปรับจ้างหักข้าวโพดครับ ไปดูแลลูกหลานด้วยนะครับขอเวลาหยุดไป3 วันทำอะไรลูก ทำอะไรลูก
รดน้ำ
รดน้ำผักนะครับใส่น้ำหมักไหมลูก
ใส่
ใส่นี่ก็ มาหัดมาเตรียมกับแม่นะครับ ตามแม่มาวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ เขาก็จะได้เรียนรู้ด้วยเล่นด้วยนะครับสนุกสนานด้วยแล้วก็ได้รู้ว่าแม่กับพ่อเหนื่อยขนาดไหน กว่าจะได้ตังค์ไปกินโรงเรียนนะครับเขาชอบอย่างนี้ เขามีความสุขผมก็พร้อมยินดีรับนะครับ เด็กก็คือเด็กครับแต่ถ้าเขาได้รับการบ่มเพาะ เขาจะเป็นเด็กที่มีคุณภาพเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในสังคมในวันต่อๆไปนะครับ วันนี้พ่อกับแม่ก็ลำบากนะครับลูกก็ลำบากไปด้วยนะครับ ถ้าพ่อกับแม่มีความมั่นคงลูกก็จะสบายนะครับแล้วก็ความมั่นคงเนี่ยมันเป็นจุดบ่มเพาะนะครับกับคำว่าเยาวชนในวันนี้คือผู้ใหญ่ พี่พลทำซุ้มแต่งงานเหรอ
ครับผม ทำซุ้มแต่งงานครับ
ครับคนที่มาวังโป่งก็จะได้แต่งงานผ่านซุ้มนี้นะครับพี่พลมาช่วยแต่งให้นะครับ
คนไหนอยาก
จึงเป็น
ได้แฟนใหม่ครับ
ลอดซุ้มนะครับใครจะมาแต่งงานใครจะมา มีแฟนใหม่จริงๆบูลลี่กำลังจะออกนะครับแต่ว่าเราไม่ได้แต่งนะครับใบมันเยอะมันเลยไม่ออกนะครับ ตอนนี้ก็ มอนเบอรี่ ใช่ไหมเขาเรียกมอนเบอรี่ใช่ไหม นี่ก็คือที่ ออกมานะครับออกน้อยนะครับออกน้อยก็เลยต้องแต่งนะครับต้องแต่งต้องดัดเพื่อให้สวยนะครับคือสวยด้วยใช้ได้ นะครับ สวยอย่างเดียวไม่ได้เพราะนี่คือสมานฟาร์มนะครับ ศาสตร์ประชาออร์แกนิกฟาร์มแอนด์โฮมสเตย์นะครับเราจะทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆกลายพันธุ์ไปเป็นสิ่งที่เรียกว่า แหล่งทำมาหากินแหล่งเรียนรู้นะครับ แล้วก็ เป็นแหล่งผลิตอาหารที่เป็นความมั่นคงของมนุษย์ต่อไปในโอกาสต่อๆไปนะครับ เพื่อสร้างจุดยืนสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็สร้างแนวร่วมของพวกเรากันเองนะครับเพื่อความมั่นคงของมนุษย์ ด้วยกันทั้งหมด ไปพบกับคนโป่งช่วงโป่งนะครับ ครับยาจะหมดแล้วครับรู้แล้วครับ มีครับ มีจากที่เป็นขยะนะครับก็เตรียมเป็นวัสดุทำงานเราแล้ว เตรียมที่จะทำงานเราแล้วนะครับ ตรงนี้ผมจะทำให้เป็นบ่อปลาดุกและบ่อกบ 2 in 1 นะครับ 2 in 1 คือบ่อกบกับบ่อปลาดุกอยู่ด้วยกัน ครับเดี๋ยวดูว่า ผมจะทำยังไงนะครับ ให้มันมีกบ2ชั้นกบคอนโดกับปลาดุกอินทรีย์นะครับ แล้วพบกับคนวังโป่งที่วังโป่งนะครับ นากระปุกลูกทำอะไร
เด็ดใบหม่อนจ้า
เอาใบหม่อนไปทำอะไร
จะไปซ้ำข้างบนจ้า
เอาใบหม่อนไปทำข้างบนทำซุ้ม ก็ตัดกิ่งชำนะครับ เพื่อเกาะยึดหน้าด้วยแล้วก็ตกแต่งด้วยเดี๋ยวหม่อนออกมาเราก็จะได้กินหม่อนบลูเบอร์รี่ใช่ไหม
มันเบอรี่
มันเบอร์รี่นะฮะเนี่ยจริงๆมันออกลูกแล้วเนี่ย พี่หมาน
เดี๋ยวแต่งใหม่ออก
เดี๋ยวก็กินได้แล้ว
ใหม่
นี่มันยังดิบอยู่นะครับ
แต่จะออกภายในกี่เดือนนะลุง แต่งเสร็จมันจะออกภายในกี่เดือนลูก ประมาณ 3-4 เดือนนี่เนี่ย 4 เดือนนี่ก็ต้นใหญ่แล้วใหญ่กว่านี้
ยาย เป็นไง
นั่งคุมนี่แหละ
ได้กี่วงแล้ว
คุยอย่างเดียวสองคนนั่งคุม
โอ้ยเว้าดี
ได้หลายแล้ว
ชุดนี้เป็นชุดทำ ลงเพาะ
เห็นบ้านเนี่ย
ลอยลอยลอยขาลอยขาลอย ขาลอยขาลอย
มันต้อง อดทนลง
ถอยหลังมาหน่อย ขาลอย ไม่งั้นก็เอาลิ่มต่อเข้าไปอัดเข้าไปก็ได้ครับเอาลิ่มอัดเข้าไปก็ได้ลิ่มอัดเข้าไปข้างล่างให้ยึด
หูซีอ่ะ
ครับ อันนี้ลูก4แฝด2แล้วก็ไล่1 2อันนั้นท้องกี่เดือน4 เดือน4 เดือนก็มาทำงานกลัวหัวหน้าเก่งตัดสิทธิ์เขาบอกงี้ครับเดี๋ยวถ้าไม่มาเดี๋ยวหัวหน้าเก่งจะตัดสิทธิ์ อุ้มท้องมานะครับแล้วก็มาทำงานด้วยมาขู่ผม นะครับ อุ้มท้องมาขู่ผมว่าถ้า
จระเข้
ฮะจระเข้แล้วไส้เดือนนะลูก ไส้เดือนน่ะ
เรืออยู่
ข้าวอ่างไปแล้ว
ไหนไหน หนากระปุกลุก ทำอะไร
ทำปุ๋ยหมักจ้า
แล้วจำสูตรได้หรือยัง
ยังไม่ได้เลย
นางกระปุกลุกจำสูตรไม่เคยได้ครับ เขาบอกทุกวันครับ แต่แกไปชี้ถูกว่ากัลลอนไหน ขวดไหนนะครับอันไหนเป็นน้ำตาลอันไหนเป็นพองอดอรู้ครับแต่ว่าไม่จำครับไปหยิบถูกครับ แกจะทำอย่างเดียวแกบอกว่าแกทำเป็นอ่ะแต่แกไม่คุยแล้วนะครับทำอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็เป็น ซูเปอร์สตาร์ประจำทีมนะครับขาดงานน้อยที่สุดนะครับเพราะว่าลูกตัดหางปล่อยวัดแล้วนะครับ เขาก็มาออกกำลังกายแล้วก็ตอนนี้สุขภาพดีขึ้นหัวเข่าเป็นไง
เบามั่งแล้ว
ครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวทำให้ใหม่เนาะ
จ้า
เอาตะปู5ตอกเข้าไป ก็จะหาย แล้วพบกับเขานะครับน้ากระปุกลุกที่เริ่มมีเอว นะครับเริ่มมีเอวละนะครับ เริ่มสวยสวยขึ้นทุกวันสวยไก่สวยกล้อง แล้วพบกับเขานะครับน้ากระปุกลุกคนวังโป่งที่ตื่นแล้ว แล้วพบกันที่สมานฟาร์มวังโป่งนะครับ
ตักกระดักกระด้างอย่างนี้โอ้ยเนี่ยแมงอันเนี้ยมันกัดเนี่ยแมงงามงามแมงงามแมงเง่มเนี่ย กัดขา
เขาบอกเอาหัวทิ่มนี้ก่อนน้ำจะได้เสด็จ
เนอะ
ใช่ครับ
ทิมแล้วเนอะเขาก็ทำอย่างนี้
ใช่ใช่
เออเอา
ผักสลัดจะกินที่เนี่ยล้างหมดแล้ว
อวบไปจังนะเนี่ย
โอ้ผัดน้ำมันหอยก็อร่อย ขนาดนี้
อวบมาก
อวบเหมือนหัวหน้าเก่ง อวบเหมือนหัวหน้าเก่ง อวบอัดไง นี่ก็เป็นชุดตัดแต่งผักนะครับ เป็นคนที่มีโรคประจำตัวปวดเข่าปวดข้อนะครับทำงานหนักไม่ได้นะครับ สุขภาพร่างกายไม่ดีก็จะมาอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่ เป็นที่ที่ไม่ต้องใช้กำลังมากนะครับ อาจารย์ก็มาคอยดูเรื่องเอกสารช่วยนะครับลงทะเบียนช่วยนะครับ อาจารย์ก็สุขภาพร่างกายไม่ดีนะครับแล้วก็ เกษียณแล้วเนาะ
เกษียณแล้วค่ะ
เกษียณกันแล้วนะครับ ก็เอาความรู้ที่ เก่าแต่ยังใช้ได้อยู่มาใช้
เก่าแต่เก่าใช่ไหม
<laughs> ครับผมก็แล้วพบกันนะครับที่วังโป่ง กับคนวังโป่งที่ตื่นแล้วครับ มาพบกันที่วังโป่งครับ ตั้งแต่น้องมาด้วยเหรอ สวัสดีครับผมไปแอบดูมาแล้วสวัสดีครับ นี่ก็ เจ้าตัวเล็กนะครับไม่ค่อยสบายด้วยนะครับก็นอนในเปลนะครับก็มีพี่เลี้ยงพิเศษนะครับ ปกติก็ไม่ค่อยได้มาติดโรงเรียนวันนี้เสาร์อาทิตย์ติดแม่มาด้วยครับ ก็เด็กๆก็มาพี่แถมก็มานะครับเอาน้ำเอาอะไรมาช่วยนะครับ ก็มีน้ำหวานมีกาแฟมีขนมมาช่วยมีแซนด์วิชมาช่วยนะครับ ช่วยสนับสนุนกันนะครับเป็นแรงเป็นกำลังใจให้เวลาพักเที่ยงกันแล้วนะ เอา ลงไม่ได้คนนึง
อ้าว
เอาเลยขยับเข่าเลย
ปัง
ทำไมคะ
ขยับขยับ
ที่นี่ มื้อเที่ยงครับ เราห่อข้าวมากินกันเองนะครับเอามาจากบ้านครับ
ปังมัน
นี่นะทางลงต้น
ใครมีอะไรก็เอากับข้าวมา
ต้นขยับง่าย
กินกันนะครับ
เออ
ปั๊มได้อะไรมากินวันนี้
แกงกบครับ
ปั๊มไปได้กบมาจากไหน
กบเลี้ยงครับ
กบเลี้ยงกบไม่ต้องไปส่องนะปั๊มเนาะ
ครับ
มันรออยู่ที่บ้านนะครับ ปั๊มเปิดไฟให้มันกินยัง
หันข้างถนัดเข้า ครับ
เปิดไฟให้แมงมันกินยัง
ไม่ได้เปิดครับ
หันข้าง
ปล่อยธรรมชาติอย่างนั้นนะครับ
อ่า
ผอมสุดแล้วเนี่ยนั่งน้อยกว่าใครเลยเนี่ยนั่งน้อยกว่าไอ้หวานดิ
กินไข่ใช่ไหม
เดี๋ยวก็จะให้ความรู้เรื่องไฟล่อแมลงให้กบกินนะครับ เดี๋ยวปั๊มจะได้ไปพัฒนาที่บ้านปั๊มต่อนะครับตอนนี้ก็เห็นรูปเห็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ดินแข็งมาก จะให้ปั๊มขุดก็กลัวปั๊มตอนนี้ก็เวลาพักเที่ยงนะครับที่สมานฟาร์มวันนี้นะครับ ผมก็ย่องย่องมา ย่องย่องมาดูครับผม
ตำจี๊ด
อะไรครับ
ตำจี๊ดภาษาเหนือ
ตำชิ้น
พ่อก็บอกว่าตำจิ้นตำจิ้นแกงหมู
แกงหมู
อ๋อแกงหมู
แต่เอามาตำ
แบ่งไว้แล้วอันนี้ไว้ให้
อ๋อครับผมเดี๋ยวผมทานทีหลังได้ไหม
จะเก็บไปก่อน
ใช่ใช่ผมทานทีหลัง
โอเค ได้ได้ ให้พี่ฝากไปตัว
ผม มีข้าวเหนียวน้ากระปุกลูกแล้วผมไม่ห่วงเลย
นี่ได้เนี่ยเออนี่ก็ต้องมาเอากับข้าวนี่กันแล้วกัน
ครับ ครับนั่นแหละครับ
โอเค
แล้วก็ผมก็มาฝากท้องนะครับกับคนงานผมทุกวันครับคนงานเลี้ยงเก่งนะครับ ห่อข้าวมาให้ เอาข้าวเหนียวมาฝากนะครับก็เดี๋ยวน้องเราจะมีทีมที่ฟากท่านะ นำโดยสิทธิโชคกับวีนา เขาจะเอาข้าวเหนียวข้าวก่ำกับข้าวเหนียวใหม่มาให้ เอามาให้พวกเราเป็นแรง เหงื่อเราที่เราจะทำงานด้วยกันนะ นี่ก็วันนี้มาใหม่เนาะ มาใหม่เพิ่งตื่น คนลงโป่งตื่นสุดท้ายคนนี้เลยครับ เห็นแล้วชื่นใจไหม
ค่ะโอเคค่ะ
เนาะเดี๋ยวเราก็จะได้เป็นที่ทำมาหากินเรากันเนาะ ก็ หายไปหลายวันนะฮะผมก็คิดว่านอกใจผมไปแล้วนะฮะมีคนมาจีบนะครับ ที่จะดึงไปที่อื่นฮะแต่แกก็ยืนยันตรงที่ว่าสิ่งที่แกทำนะครับ
สามโลก
ทำอยู่กับ หัวหน้าเก่งทำแบบเนี้ยมันถูกต้องตามศาสตร์พระราชา เขาก็ไม่ไป
ขอข้อมูลขอไอดี ไลน์
ตอนนี้ก็อีกวงหนึ่งนะครับ หนูกินข้าวยังลูก ครับผม กำลังแอบซุ่มอยู่ผมแอบซุ่มอยู่ ผมไปบุ๊กไว้แล้วเมื่อกี้มีข้าวเหนียวมีอะไรแกงตำหมู
นี่ตำน้ำพริกป่าด้วยครับ
คนเดียวนี่ค่ะ
นี่ครับที่มันผอมเป็นกุ้งแห้งพร้อมกินแบบนี้ครับผักก็ไม่กิน กินข้าวเวลาจะหยิบมือนึง เลนเซอร์ว่าไง
อร่อยเลย
เลนเซอร์ไปเก็บผักปลูกเองมากินแล้วสบายใจไหม
สบายใจค่ะ
ใช่ไหม
โรคก็ไม่
น่าปุ๋ยไปย้อนยุคเนื้อไม่ได้ไปดอกว่าไม่ได้ไปหรอกกินเนื้อมันย้อนยุคพอดี
ไม่แบบขึ้นไปโค้งอ่ะ
โอ้มีอย่านั่งคุมเนาะ
แจกติ๊กคนละ20ไปเต้นกับคุณป้าขากับบุไป
ก็เมื่อคืนลอยกระทงนะครับ ก็
มา
ครับผมเดี๋ยวผมทานผมเหนื่อย
ตัวเลย
พี่หมานพาพี่น้องทำเลย
ถึงไหม
ก็พี่หมานก็พา น้องทีมงานทำงานนะครับ
ข้าวครับเจริญอาหาร
ก็เป็นบรรยากาศอย่างนี้ครับบ้านๆนะครับ แล้วก็พวกเรามากันเนี่ยก็พวกเราเชื่อมั่นนะครับ และศรัทธาสิ่งที่อยู่เหนือหัวของพวกเรานะครับ
สารทั้ง
รักมั่นคงในพระองค์ท่าน 9 ปีครับ ผมนี่ก็ เตรียมจัดผักนะครับ เตรียมจัดผักกันนะครับ กวีนากรนะครับที่ไพลินนะครับ ก็จัดผักแต่งผักนะครับเขาเรียกแต่งตีนผัก
สวัสดีครับ
แต่งตีนผักบุ้งนะครับ อาจารย์ก็ มาด้วยนะครับวันนี้มาจากชนแดน อาจารย์ก็มาช่วยดูแต่งถุงผักนะครับ
ตลาดวันอาทิตย์ไง
ยายถ้าจะ
สนามเด็กไง
11 12
แล้วก็
14 15
ล้างโคลน
17 18รุ่นกับ20 ยาย
ก็ใส่ถุงนะครับอันนี้เราก็จะขายในตลาดพื้นถิ่นเรา
ประมาณ
นะครับ
ประมาณ 3 ขีด ถุงนี้
ปีหน้ามันมีโครงการนี้กันเก็บเงินตัวเอง
นี้เขาคงมีทุกปีอ่ะ
เก็บเงินตัวเอง ทำท่านะครับ ทำท่าหมุนเขานะ นั่นแหละ
โอ้ยหลุดมือหลุดมือ หลุดมือ เอารอบเดียวมันต้องมาทำหลายรอบ รอบเดียวพอมันติดเงื่อนอยู่แล้ว อันนี้มันพอ พูดบ้างไหมคนถ่ายก็ได้
ไม่ต้องพูดเดี๋ยวเขาบรรยายเองพร้อมเสร็จ
อะไรมันคะ สลัด ของตี
ผักอะไรครับ นี่คือผักอะไร
ไม่ใช่ค่ะ ถุงละ20 บาทค่ะ